พูดถึงเรื่องการใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะคะคุณผู้ชมเรามีการจ่ายเงินสดแล้วก็จ่ายบัตรเครดิตค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเริ่มมีการเน้นนะคะให้ใช้บัตรเดบิตคุณผู้ชมบัตรเดบิตคือบัตรที่มาจากกระแสเงินสดหรือว่าบัญชีเงินสดที่คุณผู้ชมมีนะคะสามารถไปรูดซื้อสินค้าอะไรก็ได้แต่ก่อนหน้านี้คนไม่นิยมค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีเครื่องไปรับที่ตามร้านค้าหรือว่าร้านให้ให้บริการนั่นเองแต่ตอนนี้นะคะคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าได้เปิดตัวโครงการชำระเงินแบบ Gas Payment หนึ่งในหนึ่งในหกของโครงการของยุทธศาสตร์ Nation e-Payment ของรัฐบาลค่ะโดยจะเน้นนะคะการกระจายเครื่องรับบัตรหรือว่าเครื่อง อี ดี ซี นั่นเองไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหน่วยงานราชการต่างๆทั่วประเทศเพื่อจะให้ประชาชนค่ะหันมาใช้บัตรเดบิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองถ้าดูจำนวนบัตรเดบิตในประเทศไทยนะคะปรากฏว่าคนไทยมีบัตรเดบิตอยู่จำนวนห้าสิบสี่ล้านใบค่ะแต่ว่าเครื่องรับบัตรมีเพียงแค่ สี่แสนกว่าเครื่องเท่านั้นดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรในประเทศแล้วก็ถือว่ายังน้อยมากเลยนะคะสำหรับเครื่องที่รับบัตรเดบิตพวกนี้แถมเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วเราก็น้อยกว่าด้วยค่ะถึง สี่ถึงห้า เท่ารวมไปถึงปริมาณการใช้บัตรเดบิตในการรูดซื้อสินค้าบริการก็ยังไม่สูงนะคะดังนั้นโครงการนี้ล่ะค่ะคาดหวังว่าน่าจะเป็นแรงผลักดันส่งเสริมให้คนไทยมาใช้บัตรเดบิตมากขึ้นประเด็นสำคัญก็คือสามารถช่วยลดต้นทุนการทำธุรกิจนะคะคุณผู้ชมและประเทศค่ะก็จะมีต้นทุนทางการใช้เงินต่ำลงด้วยนะคะถ้าเราไปดูนะคะตลอดระยะเวลานี้ที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่าสามารถต่อยอดในการใช้บัตรรับเครดิตตรงนี้หรือว่าบัตรบัตรเดบิตตรงนี้แหละค่ะใช้บริการร่วมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโครงการตั๋วร่วมบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้คนที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อจะได้รับติดตั้งเครื่องรับบัตรเดบิตนั่นเองก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็เป็นคอนโซเทียมค่ะก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็มีไปหมดเลยนะคะกลุ่มธนาคารที่เข้าโครงการนี้ค่ะรวมไปถึงร้านค้าที่ร่วมโครงการ e-payment ก็จะมีทางโครงการของธนาคารกรุงเทพและก็ธนาคารกสิกรไทยด้วยนะคะกลุ่มที่สองค่ะก็จะเป็นร้านค้าหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศที่ร่วมกันมีจำนวนถึงหกขอโทษนะคะ ห้าแสนหกหมื่น รายค่ะและคาดว่าภายในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะติดตั้งเครื่องดังกล่าวนี้เสร็จสิ้นคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าใครที่มีบัตรเดบิตไปใช้จ่ายจะสามารถสร้างวินัยทางการเงินได้ค่ะเพราะว่าเทียบกับบัตรเครดิตเราเป็นการใช้เงินในอนาคตแต่บัตรนี้ใช้เงินที่มีอยู่แล้วสามารถจัดการเรื่องการบริหารการเงินได้ดีลองมาใช้นะคะจะได้ประหยัดและก็สามารถวางแผนการลงทุนของคุณได้ด้วยค่ะ